สอนการตัดต่อวิธีการหยุดรถแบบนี้อ่ะหยุดแบบมีพลังแบบเท่ๆเลยค่ะเพื่อนๆ ใครอยากทำเป็นมาดูคลิปนี้ไปดูพร้อมกันเลยจ้า ไปกันเลย
เข้าไปที่แอป แคปคัท จิ้มเข้าไป ปึ้ง โปรเจกต์ใหม่ค่ะ จิ้มเข้าไป อ่ะ แล้วเลือกหาวิดีโอของเราที่เราถ่ายไว้ ตรงไหนล่ะ อ่ะ คลิปนี้ จะให้ดูวิธีการถ่ายทำนะคะ อันนี้คือวิธีการถ่ายทำค่ะ ก็คือตั้งกล้องไว้ข้างถนนค่ะ สาดกล้องเข้าไปให้เห็นถนน พอดีรถมาพอดีเลยค่ะเพื่อนๆ เราก็เลยได้คลิปมา เดี๋ยวปิดเสียงแป๊บนึง อ่ะ รถมาพอดีค่ะเพื่อนๆ มาเลยประมาณนี้ อันนี้ช็อตแรกค่ะ แล้วช็อตที่สองเราก็จะวิ่งไปกลางถนนเลย เดี๋ยวให้ดูช็อตที่สอง อ่ะ ช็อตที่สองก็คือเราจะวิ่งไปเลยค่ะ ก็คือจะไปอยู่เลนเดียวกันกับรถที่วิ่งมานะคะทำท่าชกไปหนึ่งที เออ นี่ไง รู้สึกแบบฉันเก่งมาก ภาคภูมิใจมากค่ะ เดินมาแบบเท่ๆเลยจ้า อ่ะ เรียบร้อยค่ะ แล้วก็กดหยุด เราจะเอาถึงประมาณไหนก็จิ้มที่คลิปไปหนึ่งที กดแบ่งแยก กดลบส่วนข้างหลังออกไปจ้า อย่าลืมบทส่งท้ายกดลบออกด้วยค่ะ แล้วก็มาดูที่คลิปข้างหน้ากันเลยค่ะ ก็ประมาณนี้ อ่ะ เรากะเอานะคะ ว่าเราจะเอาประมาณไหน แล้วก็กดที่คลิปไปหนึ่งที กดแบ่งแยก จิ้มที่คลิปไปหนึ่งที กดลบค่ะ อ่ะ เราจะเอาถึงประมาณนี้ อ่ะ กดแบ่งแยกค่ะ แล้วก็มาหาส่วนข้างหลัง ส่วนข้างหลังก็ประมาณนี้ เราก็จะวิ่งไปเลย ตอนที่เราวิ่ง อ่ะ กดแบ่งแยกค่ะ จิ้มที่คลิปข้างหน้าไปหนึ่งที กดลบค่ะ อ่ะ ก็จะประมาณนี้ แล้วเราเอาคลิปรถ กดจิ้มที่คลิปข้างหลังค่ะ หาคำว่า overlay อ่ะ แล้วจิ้มที่คลิปข้างล่าง จิ้มค้างเลยค่ะ ดันมาข้างหน้าให้สุด อ่ะ ประมาณนี้ จิ้มที่คลิปข้างล่างหนึ่งที หาคำสั่งว่า mask mask กดไปหนึ่งที กดแนวนอนค่ะ อ่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ เราจะใช้สองนิ้วมือเรานี่แหละค่ะ หมุนค่ะ เอาให้พอดีกัน อ่ะ ลองดูก่อน กดขอบฟุ้ง ปึ๊บ ดู ค่อยๆดู เดี๋ยวกดเลื่อนไปข้างหน้า เราจะเอารถหยุดแค่นี้ก็เลื่อนคลิปมาค่ะ ค่อยๆทำค่ะเพื่อนๆ เวลาทำก็ค่อยๆแบบนี้นะคะ อ่ะ เลื่อนไปข้างหน้าอีก ต้องเอาให้เหมาะ อ่ะ ก็ได้ประมาณนี้ แล้วจิ้มที่คลิปข้างบนไปหนึ่งทีค่ะ พอเราได้จังหวะมาแล้วเนาะ เออ แล้วหาคำสั่งว่าทำซ้ำ กดไปค่ะ แล้วมาจิ้มที่คลิปข้างหลังค่ะ แล้วหาคำว่า ย้อนกลับ กด อ่ะ ต่อค่ะเพื่อนๆ พอมันย้อนกลับแล้วมันก็จะเด้งแบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูก่อน ปึ๊บ อ่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ปึ้ง ไป ย้อนกลับไปเลย ดีใจมาก อ่ะ เดี๋ยว มันจบประมาณนี้ใช่ไหม เออ แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ ให้เรามาจิ้มที่คำว่าภาพซ้อน มันจะขึ้นมาข้างล่างนี่ค่ะ ให้เรามาจิ้มที่คลิปข้างล่างค่ะ ให้มันสุดพอดีนะคะ ประมาณนี้ ให้มันเท่ากันกับคลิปข้างบนนะคะ แล้วกดแบ่งแยก แล้วที่คลิปข้างล่างนะคะ หาคำสั่งว่า mask กดไปหนึ่งที แล้วเราจะลากเส้นสีเหลืองมาให้สุดหน้าจอเลยค่ะ เอามือเรานี่แหละค่ะ ลากไปเลย ประมาณนี้ ไป ก็มาดูค่ะ เราจะเดินมาประมาณนี้นะคะ เราก็จิ้มที่คลิปข้างหลังค่ะ ย่อเข้ามา แล้วมาประมาณ อ่ะ <laughs> แล้วเรามาหาคำ แล้วมาเรากดกลับไปก่อน แล้วกดคำว่าภาพซ้อน จิ้มที่คลิปข้างล่างไปหนึ่งที แล้วหาคำสั่งว่าความเร็วค่ะ กดคำว่าปกติ อ่ะ เราจะลดความเร็วไปแบบให้มัน slow motion เนาะ แบบเท่ๆ เนาะ เออ ก็ประมาณนี้ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ